สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้านี่เลย Ford Ranger XL Plus นะครับแคปตัวนี้นะครับสามารถเอาไปลุยป่าได้เหมือนกันนะครับว่า เซตนี้เขามีการตกแต่งอะไรบ้างก่อนจะมารับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยนะครับ ไปเรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นตัว XL Plus นะครับเกียร์แมนนวลราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ก็การตกแต่งนะครับอย่างแรกของเขาเลยนี่เลยกระจังนะครับผม FORD ครับตัวนี้นะ ก็อันนี้เขาจะตัดตัวอักษรอะคริลิกนะครับเป็นสีแดงนะครับตัดดำนะครับผมเพื่อให้เข้ากับตัวรถเลยโทนอันนี้ก็คือ จะเป็นโทนสีแดงแล้วก็สีดำนะครับผมตัดกับสีบอลทั้งคันนะตัวนี้นะครับนี่จะมีไฟ3จุดสีขาวนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปเปิดให้ดู ก็ตัวนี้นะครับนี่เลยปกติตัว XL Plus จะไม่มี Daylight มาให้นะฮะตัวนี้ มีทำการ แต่งเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัว Devil Eye เป็นยังไงเดี๋ยวผมบิดให้ดูเลยครับผม เป็นไงฮะตัวนี้ เป็นสีแดงเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก็ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าครับตัวนี้ ตัวนี้เวลาเรายกไฟเลี้ยวตรงนี้ก็กระพริบตรงนี้ก็กระพริบครับผมมาพร้อมกับตัวครอบไฟ ทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะส่วนการ ฝากระโปรงนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปของเขานะฮะ ก็สกู๊ปตัวนี้มันดียังไงก็คือผมบอกเลยเป็นการตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมนะครับทำให้รถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้รถดูคันใหญ่ ส่วนด้านหน้าตรงนี้เลย นี่กันชนหน้านะฮะแข็งแรงแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะกระแทกแล้วกันชนหน้าแตกหรืออะไร คือกันชนเหล็กนะครับผมของแฮมเมอร์นั่นเอง ก็เขาก็ทำบล็อกมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมมีตัวลากจูงนะครับผมด้านหน้า2จุดเลย และตัวนี้นี่ เขาก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามออฟโรดมากๆครับตัวนี้ ด้านข้างนะครับนี่คิ้วล้อ อันนี้เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะครับ ก็ อันนี้เขาก็ได้ทำการตัดนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวกันชนนะครับผมของ Hamer และตัวนี้เป็นแม็กยางนะครับผม มีการตกแต่งมาให้นะครับ เราสามารถเลือกลายเองได้ด้วย แต่ลูกค้าของแมนคนนี้เขาดูเป็นตัวสีดำตัดสีแดง ไงล่ะ ก็เราก็เป็นแม็กนะครับผม all terrain ไปเลย ใส่คิ้วล้อไปด้วยทำให้แบบตัวรถใหญ่มากยิ่งขึ้นครับตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับผมเป็นซิงเกิลเทอร์โบ170 แรงม้านะครับผมไม่ต้องกลัวเลย แรงๆกันไปเลย ส่วนด้านบนนะครับผมตัวนี้เป็น rack หลังคานะครับผมใส่สัมภาระ นี่ด้านหน้าเห็นไหมฮะ มีไฟนะครับผมพร้อมบุกตะลุย ป่านะครับผมไม่ต้องกลัวมืดเลยว่ากลางคืนเราเดินทางว่ามองไม่เห็นทางด้านหน้า มีไฟรอบคันครับผมตัวนี้ ก็รอบคันเลยขนของ ด้านบนนะครับผมแข็งแรงมากๆนะครับ ของ Hamer ด้วย รู้ดีอยู่แล้วครับผมว่าอันนี้คือของดีมากๆครับผมสามารถ ใส่สัมภาระได้ เยอะมากๆมากกว่าเดิมเลย ส่วนตัวด้ามจับประตูตรงนี้นี่มีใส่ ครอบเบ้ารองมือจับมาให้ครับผมเพื่อกันรอยเล็บของเราเองนี่แหละฮะ และภายในนะครับผม เปิดแคปเราทำยังไง เปิดเข้ามานะฮะนี่ตัวเปิดประตูอยู่ตรงนี้ ภายในนะครับผมสามารถเปิดได้อย่างนี้เลย โล่งมาก กว้างมากๆครับผม ก็มีเบาะแคปมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมด้านล่างก็ สามารถใส่ สัมภาระได้พวกอุปกรณ์ฉุกเฉินหรือเป็นอะไหล่นะครับ เวลาไขควงเวลาเปลี่ยน ตัวนี้ปกติผมต้องบอกเลย มันไม่ใช่เบาะหนังมาตั้งแต่แรกนะฮะตัวนี้เป็นเบาะผ้า ก็อันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับผมก็มีการปั๊มตัว Ranger เข้าไปอย่างที่ผมบอกเลย ตะเข็บเดินสีแดงสีดำนะครับ ตัดกันสวยงามมากๆครับ ตัวนี้ พวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้นะฮะนี่พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยปรับได้4ทิศทาง และไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะฮะโอ้ให้มาเยอะจริงๆรุ่นนี้ ตัวหน้าจอก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ นี่ดูได้หมดเลยหน้าจอดิจิตอลหน้าจอกลางนะครับผม หน้าจอมัลติมีเดียสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลย ตัวนี้เราก็ขึ้นที่หน้าจอเลยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมตัวนี้ ล้ำสมัยล้ำยุคมากๆพร้อมออฟโรดด้วย ด้านข้างนี่เลย ก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับผมตัดลายเขียนว่า Ranger เขียนว่า Ford ด้านหลังนะครับผมตัวก็ทำให้รถดูมีมิติทำให้รถ ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะน่าเกรงขาม ส่วนด้านท้าย นี่ด้านท้ายก็จะเป็น roll bar เหล็กนะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริง เราสามารถบรรทุกของวางของนะครับผมพาดกับตัวนี้ได้เลย แข็งแรงทนทานนะครับผมหรือจะเป็นการ ผูกเชือกมัดของด้านหลัง เราสามารถก็ยึดจากตัวนี้ได้เลยครับผม และด้านท้ายของเรานะฮะนี่เรามาเริ่มกันที่ฝาท้ายเลย ตัวนี้นะครับก็จะมีโช้คมาให้นะ นี่ก็จะเอาขึ้นอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ปิดโช้คได้ และ ก็จะมีตัว Ranger นะครับเหมือนรอย Raptor นะไดโนเสาร์ข่วนไว้ และด้านท้ายก็จะมีนี่เลย คำว่า Ranger นะครับปกติจะไม่มีตัวสีดำข้างในนะฮะตัวนี้ก็มีการตกแต่งเข้าไปนะครับทำให้รถ มีมิติมากยิ่งขึ้น กันชนท้ายครับผมเป็นกันชนเหล็ก แข็งแรงเหมือนกันครับผมทำให้รถ กันชนหน้ากันชนหลังเหล็กแล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับถ้าใครสนใจนะครับเจ้าตัว Ranger นะครับหรือ Ford ทุกรุ่นนะครับสามารถโทรมาหาแม่ได้ที่เบอร์ 084-249-6926 นะครับผมหรือเป็นแอดไลน์นะครับก็เบอร์นี้เลยเดี๋ยวแมนทิ้ง ลิงก์ไลน์ด้านใต้คลิปนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ